ให้ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
ไปนัดกันมาไม่บอก
เออเขานัดกันอยู่เมื่อกี้ ว่าจะร้องเพลงอ่ะ
เธอไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้แต่ที่รู้ฉันรักเธอมาตั้งนาน เธอไม่คิดฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ที่ฝันก็กันไม่ยากเท่าไหร่ เธอไม่รักฉันก็รักเธอยังเป็นรักฉันก็รักเธอจะรักฉันจะรักเธอไว้ในใจ ถ้าเธอหนีฉันจะตามจะตามลงน้ำข้ามไปไหนจะไปให้ถึงใจเธอ
เอ้าพร้อมกัน
ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ อย่าลำบากกับใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเปิดใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันรักห้ามอย่างไรเปิดใจได้ไหมคนดี ไม่รักคงไม่ถือแต่เธออย่าถือฉันเลยนะเธอชนะฉันเลยนะเอาใจหัวใจ ถ้าจะดีฉันจะพร้อมจะยอมอ่อนใจ
โอ้ร้องเป็นไหมเนี่ย
เดินไปก็แค่เลยเธอ
ไป
ช่วยหันมามองหน่อยถ้าจะให้ดี จะไม่ขออะไรนอกจากหัวใจนี้ขอเพียงแค่มีเธอ แค่เธอมารักกันใกล้ๆรักรักฉันไม่ห้ามไม่ได้ใจใจฉันมันหยุดอยู่สบโอกาสที่เธอจะเปิดประตูหัวใจฉันได้เดินเข้าไปนี่ไง
คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจ ไม่ได้รักฉันจะรักไม่ได้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ที่อย่าลำบากกับใจฉันเลยนะเธอที่อยากให้เธอเพื่อใจให้ฉันได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันรักห้ามอย่างไรเปิดใจได้ไหมคนดี ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวที่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเผื่อใจให้ฉันได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอเสียงกรี๊ดขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับกับทั้งสามท่านด้วยนะฮะโอ้โหทั้ง Rit Junior ขอบคุณมากนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแหม
สวัสดีครับ
นะฮะและโอเคไหนๆเราก็นะครับได้มาอยู่เหมือนเป็นแก๊งสามคนยังไงไม่รู้นะฮะ
ฮะ ครับไม่ใช่แก๊งสามชาตินะครับ
โอเคครับวันนี้อ่ะได้อยู่ตรงกลางเลยทั้งสามท่านด้วยได้ฝากอีกหนึ่งแล้วกันนะฮะให้กับทุกท่านด้วยเขาบอกว่าในงานในครั้งนี้ของเราเนี่ยมุ่งเน้นนะฮะให้กับเยาวชนแล้วก็ทุกๆคนเลยด้วยนะฮะสร้างสุขภาพที่ดีของคนกรุงเทพนั่นเอง
ครับ อ๋อครับ ครับ ฮะ
อ่ะฝากนิดนึงฮะในเรื่องของการออกกำลังกายต่างๆด้วย
ครับพวกเราต้องดูแลรักษาร่างกายตัวเองเนาะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับโดยเฉพาะเด็กๆนะฮะวันนี้เรามีตัวอย่างที่ถูกต้องและตัวอย่างที่ผิดนะฮะมาให้ดูกันถ้าเกิดใครที่ดื่มนมแต่เล็กๆนะครับขยันดื่มนมก็จะเป็นแบบ Apple นี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่รู้จักดื่มนมแต่เด็กก็จะเป็นแบบ
อืม
Junior นะครับก็คือ
อันนี้อันนี้สูงแล้วนะพี่
เออ อ่ะ อ่ะ
นี่ตัวเต็มวัยเหรอครับ
เต็มวัยแล้วครับปลูกรดน้ำพรวนดินทุกวัน
โอ้โห
นั่นมันต้นไม้ฮะ
บ้าไม่ใช่ต้นตะบองเพชร
เอาละฮะ
นะฮะ
โอเค
นะครับก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพนะครับต้องดื่มนมทุกอย่างออกกำลังกายด้วยตัวจะได้ตัวโตแล้วก็จะได้แบบแข็งแรงครับ
ดื่มนมเอ่ยอะไรเอ่ย ครับ ครับ อืมนะฮะ
อ่าแล้วทำยังไงถึงจะเก่งแบบพี่ Rit คะ
โอ้โห ก็แบบพี่ก็ไม่ได้เรียกว่าเก่งหรอก
เกรดเอทุกตัวไหมพี่เกรดโอทุกตัวไหม
นะ
เห็นบอกอะไรเอาเกรดเอมา
เกรดเอ
อะไร
ฝากด้วยนะครับอะไรอย่างงี้
ก็เอมก็แบบได้มาแบบก็เรียนๆไปเล่นๆ
ครับ โอ้ โอ้โอ้ ร้ายกาจร้ายกาจมากร้ายกาจมาก
ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ที่เรียนมาก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะพี่นะก็แบบ
โอ้ ชิวๆเนาะ นี่โอเคสุดยอดมากสุดยอดอ่ะทางด้าน Apple มา
ล้อเล่นล้อเล่นนะ
Apple บ้าง
นะคะก็อย่างที่พี่ Rit บอกนะคะว่าสุขภาพของเรานี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วช่วงนี้เนี่ยยิ่งฝนตกนะแล้วก็หลายๆคนก็นอนดึกวัยรุ่นเงี้ยพักผ่อนน้อยมัวแต่เล่น
ครับ
อืม
อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างงี้รวมถึงแอปด้วยยังไงก็อยากฝากให้รักษาสุขภาพด้วยละกันนะคะแล้วก็ออกกำลังกายกันด้วยอย่าปล่อยให้เอ่อหุ่นเราเนี่ยอ้วนลงพุงหรือว่าทำให้ร่างกายมันอ่อนแอนะคะไม่งั้นก็จะรับมือกับเอ่อ
ครับ ครับผม โอ้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆด้วยนะฮะร่างกายแข็งแรงก็ปราศจากแน่นอน
อากาศ ใช่
ครับ
นะฮะอ่ะทางด้านของ Junior บ้าง
ก็ฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนะครับว่างๆก็ cover กังนัมสไตล์ไป
<laughs> เต้นไปเหรอ
ก็คิดถึงหน้าพี่ Rit วันนี้นะครับวันที่เต้นไปวันนี้ก็เอาเป็นไอดอลตัวเองในการเต้นกังนัมสไตล์
เออ ครับ
cover เออ
ครับผมผมเชื่อว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยหลังจากนี้จะมีการอัพลง
เป็นการออกกำลังกายเหมือนกัน
YouTube แล้วฮะ
เออ
อายคนมากอะครับ แต่เล่นอย่างนี้ก็อายคนเหมือนกันนะฮะ
เออนะครับ ก็
ครับ
ก็ต้องก็ต้องขอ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 เอาเอา
ขอขอบคุณ
เริ่มละ
ต้องขอขอบคุณ
เออขอขอบคุณกรุงเทพมหานครมากๆที่มีจัดงานนี้ขึ้นมานะครับผม
ใช่จัดกิจกรรม
ครับ
เออ
ดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับผมเอาละฮะโอเคครับช่วงนี้ครับขอเสียงกรี๊ดขอเสียงปรบมือนะให้กับทั้งสามเดอะสตาร์ของเราด้วยฮะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณมาก
ครับ เราด้วยนะครับผมเอาล่ะแล้วก็รวมไปถึงครับแน่นอนว่าในช่วงนี้ครับผมอยากจะบอกว่าเรามีสิ่งดีๆครับที่คนไทยต้องบอกว่าหลายคนเลยจับจ้องแล้วก็รอคอยอยู่นั่นเองครับเพราะว่าช่วงนี้แหมนะครับมีต้องบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งอย่างด้วยมาฝากกันไปนะฮะถ้าพร้อมแล้วทุกคนครับทุกคนครับมองที่จอฝั่งนี้นะมองที่จอฝั่งนี้นะ <laughs> โอเคพร้อมแล้วไปเลยครับเซอร์ไพรส์เราครับ